มาดูกรรเชียงหนึ่งร้อยเมตรของน้องกู๊ดชัญญาบ้านสมเด็จนะครับอยู่ลู่ที่สี่นะครับ ทีนี้มีนักกีฬาแค่สามคนเนื่องจากว่าเป็นระยะไกลนะครับเป็นท่าที่ นักกีฬาไม่ค่อยชอบว่ายกันเท่าไหร่นะครับ มาดูนะครับว่าน้องกู๊ดวันนี้จะทำเวลา ได้ดีแค่ไหนครับ ทำลายสถิติ ของตัวเองหรือไม่นะครับ
วิชาว่ายน้ำหนึ่งพัทยา
ครับ
ลูกที่สี่ชัญญาบ้านสมเด็จ
ครับชัญญาบ้านสมเด็จอยู่รุ่นที่สี่นะครับ
ลูกที่ห้านภัสสารสิริ
กรรเชียงหนึ่งร้อยนะครับ
ลูกที่หก
อุ่นกล้ามเนื้ออยู่นะครับตอนนี้น้องกู๊ดชัญญานะครับลูกที่สี่นะครับ กรรเชียงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ครับเสียงนกหวีดครับ ลงน้ำแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับมีนักกีฬาสามคนนะครับจริงๆมีห้าคนทั้งหมดแต่ว่า ไม่ยอมมาสักสองคนนะครับกู๊ดออกตัวไปแล้วครับ ทีมไลน์แล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ อ่า ลูกที่ห้า บีไล่ตามมานะครับว่ายดีเหมือนกันนะครับเป็นทีมจากสปรินต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าน้องกู๊ดนำไปเหลี่ยมๆนะครับ จังหวะระยะร้อยนี้ก็ต้องคุมสโตรกไว้ก่อนนะครับรักษา แรงไว้ดีๆนะครับเพราะว่ายังมีอีกห้าสิบเมตรนะครับต่อมา ว่ายไปแล้วครับบี้กันไปนะครับกับลูกที่ห้านะครับ คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ กลับตัวแล้วครับ กลับตัวเป็นคนแรกนะครับน้องกู๊ดกลับตัวมาแล้วตามมาด้วยลูกที่ห้านะครับ ตามมาด้วยลูกที่สามนะครับ ตามมาห่างๆน้องกู๊ดเริ่มฉีกห่างออกมานิดนึงครับ ฉีกออกมาแล้วครับ ทำเวลาหน่อยนะครับ เพราะเราจะเก็บเวลาไว้นะครับ อ่าใกล้แล้วครับเหลืออีกยี่สิบห้าเมตรสุดท้ายครับ ดูเหมือนจะว่ายชิวๆเหมือนกันครับเห็น เพื่อนร่วมแข่งขันมีจำนวนน้อยฮะ อาจจะรู้สึกเหมือนชิวๆไปนะครับแต่ก็ทำได้ดีอยู่ครับตอนนี้ ไหลเข้าไปแล้วครับอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบสี่นะครับ หนึ่งนาทียี่สิบสี่นะครับกองเชียร์เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ผลสุดท้ายก็ว่ายเข้ามานะครับ เรียบร้อยครับ